วันนี้ผมพาทุกคนมาหาหน่อไม้นะครับ เนี่ยครับหน่อไม้ หน่อไม้ครับ
อะไรไอ้เสียบเนี่ยเสียม
เห็ดไผ่ครับ อุ้ยสวยนะดอก ขึ้นสูงแล้วครับนู่นครับ
นอนดูตรงนั้นเลยไหมครับ
โอ้ย
เอาไหม
ลองดิ หน่อใหญ่มากดิ หน่อใหญ่มากเลยครับ เนี่ยครับหน่อหนึ่ง เนี่ยหน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเอาลงมาแล้วมันหน่อใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูนะครับว่าหน่อเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูเปรียบเทียบกับแขน แขนผมเล็กไปเลยครับ ดูครับ โอ้โหหน่อไผ่ป่านะครับ ไผ่หนามครับ
แถวนั้นมีไหม
ดูต้นนี้คือผมไม่รู้ชื่อเขานะครับ แต่ว่าเห็นหลายคนกินเหมือนกันนะครับ เอาไปทำยำ กินสด กินสดกันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ป่าธรรมชาติครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เยอะเลยครับ เป็นป่าเลยครับ นี่ครับ ลักษณะต้นเขา ใบจะเป็นรูปหัวใจนะครับ รูปใบเหมือนใบโพธิ์ครับ เนี่ยครับ ดูหน่อลวกครับ ยาวหมดแล้วครับ ส่วนมากเนี่ยครับ ยาวขนาดนี้เราก็ไม่เอาเขาแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ
อะไรเนี่ย
เช่นหน่อขนาดนี้จะเอาไหมเนี่ย
ฮะ
หน่อไผ่ครับ นี่อีกหน่อหนึ่งครับ
พักกัน พักกัน
หน่อแค่นี้ไปต้มนะ
โอ้
นี่ครับเห็นไหมครับยอ
เอาไอ้ตัวนี้เข้าไปนอนใน
ดหน่อไม้
เฉยเลยมึง
นอนดู
ลองดูเฉย
เนี่ย เมาคี หน่อใต้ดินก็มีอ่ะ
รอดูนะครับหน่อมันสวย
มึงเห็นหน่อไม้ไม่เห่าวะ ฮะ
สวยมากเลย
เห็นหน่อไม้ไม่เห่า เห็นเห็ดโคนเห่าไหม
ที่ขีดด้านเอาไว้ก่อนเถอะ
จากถ้าเป็นยอดนะแล้วเราขุดลงไปจะเป็นหน่อใต้ดินนั่นเนี่ย สวยๆเนี่ย
ข้างนี้ ที่นอนหัวใต้ดิน
เนี่ยสองสามหน่อเนี่ย
เช่นบอกให้ยายนางมาเอาเนี่ยเช่น
เอา ไอ้นั่นยายเนาเนี่ยยายเนา
เนี่ย
มาหน่อเนี่ย
หน่อแบบนี้เอาไปแพ็คใส่ถุงนะครับ นี่ครับ
เอาไปโจ้มาเอา พี่ไม่แบกเด้อวันเนี้ย เพราะว่าโยไม่
โอ้ หน่อลวกกอนี้สวยครับ
เนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
นี่นะ เออที่นนท์
นี่กอนี้สวยนี่ นั่นไงหน่อหนึ่ง
ไม่ใช่หรอมั้งเนี่ย นี่